สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้ง Sublime Text 3 นะครับผม โอเคครับ ไปที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ ใช้เบราว์เซอร์อ่าผมจะเปิดเป็น Google Chrome แล้วกันนะครับผม โอเคครับผม ผมพิมพ์คำว่าอ่า Sublime Text 3 นะครับผม ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด Sublime Text 3 นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าผมจะเลือกเป็นเวอร์ชันสามจุดศูนย์ นะครับผมอ่าหรือ สามจุดสอง นะครับ สอง เวอร์ชันนี้นะครับผม โอเคครับ ผมเลือกเป็น สามจุดสอง นะครับผม อ่าทำไมผมถึงเลือกเป็น สามจุดสองแล้วครับ เพราะไอตัว Sublime Text สี่อะครับ ไอตัวตอน install package control อะครับ มันจะ package control ได้วุ่นวายซับซ้อนนิดนึงนะครับผม ผมก็เลยเลือกเป็น Sublime Text 3 ก่อนในการทำ install อ่า package control อะมันง่ายกว่านะครับ มันจะสามารถทำง่ายกว่า โอเคครับ ผมไปที่อ่าดาวน์โหลด Sublime Text 3 นะครับผม อ่าจะตรงนี้มันก็จะบอกว่าใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ จะเป็น โอ เอส X นะครับ Windows Windows หกสิบสี่ บิตนะครับผม ของผมใช้เป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็เลือก Windows หกสิบสี่ บิตไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ผมเก็บไว้ที่ตัวเดสก์ท็อปของเรานะครับ อ่า ระหว่างนี้ก็รอให้มันดาวน์โหลดก่อนนะครับผม กด Subscribe ช่อง devtai dot com ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสาระความรู้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคครับ ในเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับเปิดไฟล์ที่เป็น .exe มานะครับ โอเค ผมเปิดไฟล์ที่เป็น .exe นะครับ ก็จะบอกว่าให้เซฟไว้ที่อ่า path ไฟล์ไหนโฟลเดอร์ไหนนะครับผม ผมจะเก็บไว้ที่ drive C นะครับผม แล้วก็กด next เลยนะครับผม แล้วก็จะบอกว่า add to export context menu นะครับอ่าโอเค ผมก็ add มาก็ได้ครับผม แล้วก็กด next ไปเลย แล้วก็ install นะครับผม ระหว่างนี้ก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กด finish ไปนะครับผม โอเค ในเมื่อมันได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปเปิดตัวอ่า Windows นะครับ จะเห็นตรงคำว่า Sublime Text 3 นะครับผม ให้ทุกคนนะครับคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ more นะครับ แล้วก็ Open File Location นะครับ ตัวนี้ จะเห็นได้แบบนี้มาให้เราลากมาไว้ข้างหน้า Desktop ได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้มานะครับผม พอเราเปิดไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า มันจะบอกว่าอ่า new version of Sublime Text นะครับ ก็คือมันจะให้อัปเดตเป็นอ่า Sublime Text สี่ นะครับผม ก็ยังก่อนนะครับ กด cancel ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้ก็แสดงว่าเราลง Sublime Text 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในการใช้เขียนโค้ดหรือ edit ในการอ่าเขียนโปรแกรมแต่ละภาษาได้นะครับ แล้วก็รันได้เป็น Editor ตัวหนึ่งนะครับ Tool ตัวหนึ่งในการเขียนโปรแกรมที่มีคนใช้เยอะพอสมควรนะครับรองลงมาจาก วี เอส Code หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ Notepad หรืออะไรนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังมองว่าหน้าจอมัน soft สายตาดีนะครับ ในการเขียนโปรแกรมได้ราบรื่นดีนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร ผมคลิปนี้ก็สอนทำการดาวน์โหลดและติดตั้ง Sublime Text สาม เพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ